กราบสวัสดีครับผมนายกิ่งซางชาแนลนะครับวันนี้นะครับก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีผู้เสียหายประกันโควิดบริษัท เอเชียนะครับหลายคน ถามผมเข้ามานะครับเกี่ยวกับกรณี เรื่องประกันโควิดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาชี้แจงคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับที่ผมได้รับเอกสารตอบกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับทางบริษัทติดต่อกลับมานะครับว่า ฝ่ายการเงินอยู่ระหว่างการดำเนินการจ่ายให้กับผมนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมไปประท้วงกับผู้เสียหายมาจำนวนมากนะครับครั้งนี้นะครับเขาก็มีมาตรการตอบกลับมานะครับ เหมือนว่าจะได้ไวหรือช้าเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังอีกทีนะครับแต่อันนี้คร่าวๆก่อนนะครับ คือของผมขั้นตอนสุดท้ายเหลือแต่การจ่ายเงินให้ลูกค้าและจ่ายเงินให้กับผู้เสียหายนะครับ สำหรับท่านไหนความคืบหน้าไม่เข้าใจตรงไหนถามผมได้นะครับคอมเมนต์มาถามได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ส่วนใบนี้ก็เป็นใบที่คร่าวๆนะครับ ที่ผมได้รับมาจากทางบริษัทนะครับ คือว่าเราก็ไม่อยากให้เสียเปรียบทางบริษัทประกันภัยนะครับเพราะเขาเอาเปรียบทางผู้เสียหายมากแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมอีกใบนะครับ อีกใบหนึ่งนี่ก็เป็นเอกสารที่ผมไปประท้วงเมื่อวันนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ เขาได้มีการบอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับของผมจะได้เป็นวันที่1ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นวันที่1กันยานะครับ ส่วนรายละเอียดคร่าวๆนี้เขาก็เซ็นกำกับมา2ที่นะครับเราจะเห็นได้ เป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาจะ ทำเรื่องให้เราแต่ถ้าไม่ได้เรื่องยังไงนะครับวันต่อไปผมจะต้องไปรวมกับผู้เสียหายอีกจำนวนมากนะครับที่เขายังไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้นะครับที่เขาต้องการจะไปอีก ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิทธิของเรานะครับเราเป็นผู้เสียหายนะครับเราอย่าไปยอมทางประกันนะครับ ถ้ายังไงเราร่วมด้วยช่วยกันแน่นอนครับผมต้องเอา ถูกต้องมาก่อนถูกใจแน่นอนครับ ไม่เข้าข้างฝั่งทางบริษัทที่เขา ให้สิทธิ์ตรงนี้ผมแน่นอนนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนไม่เข้าใจก็ถามผมได้นะครับผมยินดีตอบให้เสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆอีกใบหนึ่งนะครับ ส่วนใบต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่มสแกนทางไลน์นะครับให้กับผู้เสียหายเคลมประกันนะครับของสินไหมบริษัทเอเชียนะครับสำหรับท่านไหนที่ ทำประกันเอเชียไว้ทำประกันโควิดไว้ที่แบบว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ยังไม่ได้ความคืบหน้านะครับผมแนะนำนะครับ ติดต่อ เข้ามาสแกนในนี้ได้ก็สแกนนะครับถ้าสแกนไม่ได้ก็เดี๋ยวครับผมจะมีรายละเอียดคร่าวๆคือจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ add ไลน์เบอร์ผมมานะครับผมยินดีตอบทุกคนนะครับรับ add ไลน์ทุกคนและผมจะดึงเข้ากลุ่มแล้วผมจะส่งสแกน QR code ให้นะครับ ใบนี้ก็เป็นใบคร่าวๆนะครับเป็นสแกนเข้ากลุ่มมารวมกันนะครับสำหรับผู้เสียหายของบริษัทเอเชียนะครับ ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้การตอบรับยังไม่ได้การติดต่อจากเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้การยืนยันเข้ามาคุยในกลุ่มได้ครับเดี๋ยวเรามาร่วมด้วยช่วยกันครับถ้ายังไงผมฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมช่วยเต็มที่นะครับเพราะผมก็ผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับอยากให้ได้เปรียบตรงนี้ทุกคนนะครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นใบละเอียดคร่าวๆนะครับเป็นใบละเอียดที่เกี่ยวกับ ของเรานะครับเป็นผลแลบนะครับที่เราได้จากทางโรงพยาบาลที่เราไปรักษานะครับอย่างของผมเนี่ยผมยกตัวอย่างมานะครับของผมรักษาที่โรงพยาบาล เป็นคลินิกหมออนามัยนะครับ อยู่โรงพยาบาลแถว เกษมราษฎร์นะครับ คือใบเนี้ยทางหมออนามัยนะครับเขาจะส่งมาให้ผมที่ผมไปตรวจมานะครับของผมเป็นตรวจของหมออนามัยนะครับ ซึ่งใบนี้ผมได้มาใบนี้สำคัญนะครับและจะมีใบที่สำคัญที่เราจะส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับ มีใบนี้แล้วก็บัตรประชาชนถ่ายนะครับ แล้วก็เป็น สำเนาทะเบียนบ้านก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นใบที่เราได้มาจากทางโรงพยาบาลนะครับใบเขาเรียกว่า ใบรับรองแพทย์14 วันนะครับเราส่งไปได้นะครับแล้วสมุดหมายเลขบัญชีนะครับของเรา เราถ่ายไปให้นะครับถ้าไม่ได้ความคืบหน้ายังไงก็สอบถามผมได้นะครับ นะครับตอนนี้ก็จบไปคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับยังไม่ได้เข้ากลุ่มร้องเรียนผู้เสียหายของประกันเอเชียนะครับแอดไลน์เบอร์ผมนะครับ065นะครับ535 7316นะครับย้ำอีกทีนะครับ065นะครับ535 7316นะครับเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มไลน์นะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะดึงเข้ากลุ่มไลน์ผมจะส่ง QR code ให้นะครับ และสแกนเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับสำหรับท่านไหนยังเข้าไม่ได้เดี๋ยวผม จะดึงเชิญเข้ามานะครับแล้วเรามาอยู่ในกลุ่มด้วยกันนะครับมาอยู่ในกลุ่มร้องเรียนนะครับสิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับมันเป็นประโยชน์ของเรานะครับ เราไม่ต้องไปกลัว ทางฝั่งประกันนะครับผมช่วยเต็มที่นะครับผมเอาถูกต้องมาก่อนถูกใจแน่นอนนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับช่วยกันแก้ไขได้นะครับอยากให้ได้ทุกคนนะครับเพราะมันเป็นสิทธิประโยชน์ของเรานะครับที่จะไม่เสียเปรียบทางบริษัทประกันนะครับ ประกันภัยตอนนี้เล่นแง่กับเรานะครับ สำหรับท่านไหนไม่เข้าใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับข้อสุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube นะครับกิ่งซางชาแนลนะครับไว้ในอ้อมใจสักหน่อยนะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับฟังจนจบสวัสดีครับ